สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเด็กและเยาวชนทางททบ 5 ในวันนี้นะคะ เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่มีความสามารถทางด้านวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญทางด้านวิชาการในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ที่เด็กและเยาวชนนั้นควรได้รับการศึกษาและพัฒนาเพื่อที่จะเติบโตให้เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ จนได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 นี้ค่ะ ค่ะเราจะมาเริ่มพูดคุยนะคะกับผู้ที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งปีพุทธศักราช 2564 นะคะ กับน้องอภิชยาตั้งวงกิจสิรินะคะ ซึ่งน้องนั้นเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลเหรียญเงินโอลิมปิก ซึ่งเป็นการแข่งขันเคมีโอลิมปิกระหว่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอภิชยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องมีแรงบันดาลใจอย่างไรหรือว่ามีความชอบในวิชาเคมีอย่างไรคะถึงได้พัฒนาตัวเองจนเข้าไปสู่การแข่งขันโอลิมปิกเคมีระหว่างประเทศอะค่ะ
หนูเป็นคนที่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ แล้วก็พอมาขึ้นมัธยมต้นก็ได้ลองมาเข้าโครงการโอลิมปิกวิชาการในวิชาเคมีค่ะ เพราะว่าคิดว่าวิชานี้เราชอบแล้วก็ทำมันได้ดีที่สุด พอได้มาเข้าเรียนในค่ายก็รู้สึกว่าเป็นค่ายที่เปิดโลกมากๆเลยค่ะ ได้เรียนเนื้อหาเคมีลึกๆ แล้วเรามองเห็นว่ามันสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นงานวิจัยที่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมี Impact ต่อโลกได้มากเลยค่ะ
เรามีการเตรียมตัวอย่างไรถึงสามารถคว้ารางวัลเหรียญเงินมาได้คะ
หลังจากที่หนูได้รับคัดเลือกแล้วหนูก็เตรียมตัวโดยการเอาข้อสอบเก่าๆมาทำแล้วก็ดูว่าเรายังมีจุดไหนที่ยังต้องไปทบทวนเพิ่มเติมหรือว่าปรับปรุงแก้ไขบ้างถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามอาจารย์หรือว่ารุ่นพี่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีน้องๆเยาวชนที่รับชมอยู่ อยากที่จะเข้าไปเป็นโอกาสแห่งหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขัน หรือว่าอยากที่จะเข้าไปสู่ การแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยนะคะ อยากให้น้องฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะ
ถ้าเรามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนก็แนะนำว่าอยากให้ ลองถามอาจารย์หรือว่า ไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือพยายามไม่ปล่อยผ่านในข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆของเราอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือการกลับไปทบทวนอย่างสม่ำเสมอค่ะ
เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2564 นี้ อยากจะให้ฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
ค่ะอยากให้ทุกๆคนนะคะไม่ละทิ้งความฝันของตัวเองค่ะถึงแม้ว่าเส้นทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ง่ายแต่ว่าหนูเชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พยายามแล้วเนี่ยเราจะต้องมีมันจะต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งแน่นอนค่ะแล้วก็เป้าหมายเนี่ยมีความสำคัญแต่ก็อย่าลืมที่จะมีความสุขใน เส้นทางระหว่างที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นด้วยนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องอภิชยาตั้งวงจิตสิริที่มาเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อผลักดันให้น้องๆ พัฒนาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การได้รับโอกาสเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งขันในระดับโลกนั้นเป็นการสร้างชื่อเสียงนะคะ ให้ทั้งตัวน้องเอง ครอบครัวของน้องสถาบันการศึกษารวมทั้งประเทศชาติค่ะ นับว่าเป็นพลังของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ความอุตสาหะ จนเป็นการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และที่สำคัญนะคะ เป็นฟันเฟืองในการพัฒนาสังคมและก็ประเทศชาติต่อไปค่ะ ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องอภิชยาตั้งวงจิตสิรินะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ที่จะสร้างพลังแก่คนรุ่นใหม่ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนไปแข่งขันในระดับนานาชาติ และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศต่อไปค่ะ อย่าลืมนะคะกลับมาติดตามความเก่งความสามารถของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ได้รับรางวัล เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติในวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ